มาแลนมาดิ
มึงไม่มากูเรียกมามึงช้ากันที่ผ่านเลยคนอื่นนะคนอื่นนะ
ผมถึงแล้วนะพี่
เออคนอื่นนะมาดิ
ผมรอพี่โรเตอร์อยู่
เอ๊ะมีคนได้รถจากเฮียนวยเหรอ
เฮ้ยในวอลได้ยินเปล่าโหล
เดี๋ยวพี่อยู่
เร็วเร็วเร็วที่เหลือมา
ก็เนี่ยลงเรียก
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ไป
และ
มึงบอกว่าจะรอคุยกับมันอยู่แล้วนี่ถูกปะล่ะ
ไอ้แป๊ดบอกไอ้แป๊ดบอกไอ้แป๊ด
เอาแม่งเลย
ลงเลยกันนะ
ตอนนี้ขับกลับไปรับพี่โรเตอร์ร้านสรุปหลังโรงพยาบาลพี่หน่อยดิ
ก็เดี๋ยวนี้ไปหาเนี่ยเพื่อนคุยมัน
แป๊ดถามดิตัวไหนตีมึงอ่ะที่มึงเนี่ย
เห็นอะไรไหมคะ
เมื่อกี้ใครกวนตีน
ฮัลโหลพี่ตั้ม
ใครกวนตีนวะ
เรื่องอะไร
เมื่อกี้นะ
ที่เล่นร้าน
ร้านคาโนแลนคาโนใครยังไม่มา
ตอนไหนครับพี่ตอนไหนครับ
ตอนไหน
เล่นร้าน
เมื่อกี้ไงเล่นร้านเนี่ยเมื่อกี้ไงครับที่บอกว่าก็ไม่ได้ยินก็ไม่ได้ยินมีคนพูดอยู่ครับลอง
มันใช้น้ำเสียง
JK อ่ะมีสองคนอ่ะใช้น้ำเสียงคนตีนคนเสียงเด็กๆอ่ะจำไม่ได้ว่าหัวสีอะไรผมไม่ได้
โลครับพี่เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ใครเล่นเอาคนที่เล่นร้านในร้านตรง
ที่เล่นร้าน
JK สองคนอ่ะเอา
ร้าน JK สองคนทำไมครับเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ผมจะเล่าให้ฟังก็คือผมเล่นผมมาพี่ผมใช่ไหมผมบอกว่าผมขอออกใช่ไหมผมแล้วทีนี้เราเช็คก็กดผมไปสองนัดนี่บอกว่าขอออกมึงไม่ได้ยินผมบอกว่า
เรื่องร้าน
ขอออก
เรื่องร้านใหญ่
ไม่ได้ยินกูหรอ
มันขอออกไม่ได้นะเว้ยคือมันไม่ให้ตีอยู่นะสภาผมบอกก่อนนะ
มันต้องคุยก่อนเพื่อนมันต้อง
มันต้องคุยมันต้องคุย
แต่มันใช้น้ำเสียงกวนตีนไหมเพื่อนมันใช้น้ำเสียง อันนี้ผมก็บอกว่าขอออกไม่ได้ยินกูหรอ
ครับตะกบ
ทีนี้เขาบอกว่าก็ไม่ได้ยินไม่ได้ยินใช้แบบน้ำเสียงแบบกวนตีน
ไม่ผมเพิ่งเข้ามาครับแล้วผมบอกว่าผมไม่ได้ผมเพิ่งเข้ามา
ไม่ตรงนั้นมันมีเพื่อนคุณซ้ำผู้หญิงคนนึงอยู่ไม่ใช่หรอถูกป่ะ
พี่ตั้มสวัสดีครับพี่ชาย
คุณมีสองคนอ่ะ
อันนี้ผมไม่รู้
แล้วทีนี้เพื่อนคนที่ถือปืนบอกว่าก็ไม่ได้ยินอ่ะก็ไม่ได้ยิน
ไม่ผมบอกไม่ได้ยินนะครับผมไม่ได้ยินผม
ไม่คุณบอกว่าก็ไม่ได้ยินอ่ะก็ไม่ได้ยิน
มันรู้คำพูดตัวเองอยู่พูดอะไรไปอ่ะจะโกหกทำไมคนอื่นเขาก็ได้ยิน
ครับผม
ถูกป่ะว่าพูด
อะไรครับผม
ไม่ได้ยินก็ไม่ได้ยินอ่ะถูกป่ะ
ครับผม
กวนตีนเหรอ
ไม่ได้กวนครับ
แล้วพูดอย่างเงี้ย
ผมเป็นคนพูดเองครับแต่ว่าผมไม่ได้พูดอย่างนั้นครับ
ก็คุณบอกว่า
ก็ลงท้ายด้วยครับด้วยครับ
ก็ไม่ได้ยินก็ไม่ได้ยินก็ไม่ได้ยิน
ผมบอกก็ไม่ได้ยินครับก็ไม่ได้ยิน
ไม่มีคำนะ
ถ้ามีหลักฐานก็อันนี้ครับนั่นแหละเพราะผมก็พูดดีนะ
แล้วกวนตีนจริงป่ะ
ผมไม่ได้กวนตีนครับ
ปากเลขอะไรเนี่ยตอแหลจังผมเชื่อคนในแก๊งก็ไม่สนหรอก สรุปถามเนี่ยปากเลขไรตอนแหลจัง
โทษครับโทษครับ
แล้วเช็คมันมีโปรเทคบ้าง
แน่ใจเปล่ามึงไม่ได้กวนตีนกูอะ
ขึ้นรถรอแล้วอ่ะไอ้เหี้ยมึงเห็นไหมน่ะ
แน่ใจครับแน่ใจ
เนี่ยมึงใช้น้ำเสียงอย่างเงี้ยคุยกับกูหรอบอกไม่ได้ยินก็ไม่ได้ยินอ่ะ แทนที่เพื่อนมึงก็บอกว่าผมไปออกผมจะออกผมบอกแล้วผมขอออกผมพูดไป
ก็ผมบอกว่าผมไม่ได้ยิน
พี่แวนพี่แวนพี่ขึ้นรถมาหน่อย
แล้วคุณก็บอกว่า
ผมยิงครั้งแรกผมยิงอยู่ไกลๆปุ๊บผมก็เข้ามาใกล้
แล้วเพื่อนคุณไม่บอกอ่ะ ก็ผมขอออกผมขอออกมารยาทไม่มีอ่ะ
ว่า
แล้วก็มันไทยน้ำเสียงกูทั้งตีน
อะไรอ่ะ
ๆผมว่าผมก็พูดดีนะครับตอนนั้น
เอาออกละมึงทำอะไรมึงทำเลย
มั่นใจอ่ะมึงไม่ได้กวนตีน
มั่นใจครับ
เอาไงพี่ตั้มพี่
แล้วแต่เลยคุยให้เคลียร์เลย
เอ้ยมึงไม่ได้ยิน
แม่มึงกวนแม่มึงกวนตีนกูไม่ใช่เหรอไอ้ที่หัวแดง
ผมก็คุยอยู่นี่ครับ
ก็เดินมาคุยกับกูข้างหน้าเดมตัวต้นเรื่องอ่ะ
ใช่ครับผมก็คุยอยู่
ตัวยิงกูไม่ใช่เหรอมึงตัวกดกูเลยไม่ใช่เหรอ หน้าร้านอ่ะ
ก็ผมครั้งแรกผมก็ได้รับปกตินะมัน
ไม่
ผมผิดตรงไหน
มึงกวนตีนกูก็มึงบอกว่าก็ไม่ได้ยินอะมึงใช้น้ำเสียงกูส้นตีนอะ
ผมไม่ได้กวนตีนครับ
ได้เหรอ
แน่ใจเหรอมึงไม่ได้กวนตีน
แล้วหลังจากไม่ได้ยินนี่หยุดปะเลยไง
ไม่พี่ผมอันนี้ผมก็เลยด่า มึงเก่าเปล่า
อุ้ยมีเรื่องนะน้อง
อ่ะมึงเก่าเปล่า
ใช่ครับ
ใครมันนอนมาดวะ
เราทำเหี้ยอะไร
มือเดี๋ยวให้กูเดินงานให้ไหม นอนมาดอยู่เนี่ย
ถามเลยมึงเก่าเปล่าไอ้หัวแดง
ไม่มีโปรเทคนะไม่มีโปรเทค
เอาไหนเอาเลยพี่
เอา
ไม่
มีตั้มเอาไหมไม่มีโปรเทคนะ
นอน
เก่าเปล่า
ก็เล่าวันนี้ก็ถ้าไม่รู้แล้วแต่พวกมึง
ไม่มึงเก่าเปล่า
เอ้ยมึง
ไม่เก่า
เออไม่เก่าเอาบอกไอ้แป๊ด
มึงควักเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์
ควัก
เหี้ยอะไรมึงควักอะไรมึง
ไอ้สัตว์ควักเหรอไอ้เหี้ยควักเหรอไอ้สัตว์
เหี้ยแกงน็อตหลุดไอ้ควยเหี้ยแกงกากเหี้ยแกงน็อตหลุดไอ้สัตว์เหี้ยแกงน็อตหลุดไอ้เหี้ยแกงกาก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหลุด
เอาเปล่าเหี้ยแกงกากไอ้ควยเหี้ยเสียงภูมิกลัวโดนไล่เสียไว้เหี้ยแกงกากไอ้ควย
เฮ้ยร้อนร้อนเก๋าจัด
ไอ้เหี้ยรอนนี้เขาจะด่าอย่างเดียวเลย ใครเขาโทรมาไม่รู้เวลาเวลา
แล้วควยอะไรเหี้ยเหี้ยแกงหลีกกูดไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยทิ้งเพื่อนด้วยไอ้เหี้ยหัวชมพูทิ้งเพื่อนด้วยไอ้สัตว์จะขึ้นรถทิ้งเพื่อนด้วยไอ้เหี้ยขายขาว
ตัวไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแกงเห็นเจ็ดตัวไอ้ควย
ไอ้เหี้ยทิ้งเพื่อนทิ้งฝูง
คุยอ่ะ
จัดหน่อยโป จัดเลย
ใจะเย็น เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยตอบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอบดิเฮ้ย
ใช่ป่าวะเนี่ย โทษครับโทษ
มึงไม่สวนอ่ะปืนใส่กูเลยมึงไม่สวนอ่ะไอ้ควายฮะ
มองมือแล้ว
เก่าว่า เก่าว่า เก่าว่า
เฮียทิ้งน้องไอ้ควายเฮีย
อะไรดอกมันนะ
แต่นั้นหลุดอะ
เล่นไปมึงไอ้เฮียทิ้งเพื่อนไอ้สัตว์
ไปไหนมึงไปไหนเฮียตัวขยะเลยนี่วายน้อง
มันไม่สวนมึงอ่ะ
ไม่เอาส่งเลยนะมึง
แล้วขายกับเฮีย
โอ้ยยังมองเฮียไม่เห็นเลยเว้ย หนึ่งสองแปะหนึ่งสอง
ไอ้อะไรสภาปะมันควักนะ
พุ่งไปดิ
ควักนะ
ไอ้เหี้ยควักแต่ไม่ยิงบาเป็นเนี่ยไอ้เหี้ยกาก
ปล่อยมันไปเนี่ยแหละ ไป กลับเลย
มาเช็คอาการเนี่ย ฝากไว้หนึ่งแผลนะจุ๊จุ
ไปดูดิไปดูดิ
เข้าไอ้ดรอปนะ
ไหมดอกไหมยังไง
เล่นเล่นปล่อยมันไปเลยปล่อยมันทิ้งไปเลย
พี่ขึ้นรถมาพี่
แล้วไม่ <coughs> พี่ถามต่อหน่อยไอ้หลังจากที่มันพูดอย่างนั้นปุ๊บแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ มัน
บอกไปที่เจ
มันเขาเรียกว่าอะไรนะมันก็ฆ่ามึงจนตายเหรอหรือไง
พี่ผมก็เลยขับออกมาเลยมันก็ให้ผมออกพี่
อ่าฮะ
มันเสียงมัน
กูขอออกมึงไม่ได้ยินกูเหรอ
ก็ไม่ได้ยินอ่ะก็ไม่ได้ยินอ่ะแบบนี้
โอเค
ค่อยดับมันดิค่อยดับมันดิ
ไอโป้มีปืนแล้วกูไม่ต้องยิงเดี๋ยวอ่ะไม่เปลืองกล่องซ่อม
อ่ะ ไงก็ช่วยไงช่วย
ยิงอยู่คนเดียวคนที่มันจะขึ้นรถ
กดย้อนหลังไว้ให้หน่อยนะคนที่อ่านเอาไว้เลยอ่ะกดย้อนหลังให้หน่อยนะ